มีเขินมีแอ๊ว แพท 8G แง้มสเตตัสหยวน มีลุ้นรักใหม่มั้ยไปฟัง กลายเป็นที่จับตามองแทบจะในทันทีสำหรับความสัมพันธ์ชวนลุ้นของสองนักแสดงอารมณ์ดี แพท-ณปภา ตันตระกูล และหยวน นิธิชัย หลังมีหลากหลายโมเมนต์ชวนจิ้นให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดสาวแพทออกมาเปิดใจอัปเดตให้ฟังกันชัดๆไปเลยว่า คนก็เลยยิ่งจับตามองว่าเราสองคนคุยกันหรือเปล่า แอบคุยกันอยู่หรือเปล่า แต่แพทสามารถบอกได้ตั้งแต่จบรายการ 12 ราศีจนถึงตอนนี้ แพทกับพี่หยวนเราไม่เคยได้คุยกันเลยนะคะ ไม่เคยได้คุยกันเลยทุกช่องทาง คือมันอาจจะเป็นในลักษณะของการปลื้มกันเฉยๆมากกว่าค่ะ